สิบ กรัมใส่ลงไปในนี้ bottomless และออกมา ยี่สิบ กรัม ในรสชาติของ ยี่สิบ แบบนี้นะแกอีกแบบนึงใส่ ยี่สิบ สกัดออก สี่สิบ ข้างหนึ่งก็จะออก ยี่สิบ กับ ยี่สิบ เนาะ ลองดูแล้วรสชาติต่างกันอย่างไร ต่างกันอยู่แล้ว เออมา จริงๆใช้ bucket เดียวไปเลยก็ได้ เพราะว่าถึงแม้จะเป็น bucket ยี่ห้อเดียวกัน แต่ว่าการใช้งานมันไม่เหมือนกันบางครั้งเทียบไม่ได้นะครับ การไหลตกอาจจะไม่เท่ากันด้วย นี่คือ bucket เดียวกันครับ ไอ เอ็ม เอส เหมือนกันเราครูจะลอง test รสชาติกันเลยแล้วกันนะฮะ นี่เราจะทดลองกับกาแฟนี่นะครับ เห็นไหมว่ามันก็จะสะดวกกว่าที่เราต้องมาชั่งทีละช็อต เพราะตอนนี้เราตั้งไว้แล้ว แต่คราวนี้เหวี่ยงหรือไม่เหวี่ยงอยู่ที่เครื่องแล้วนะครับ ว่าไหลตกเกินหรือเปล่า โอเค ใกล้เคียงเลยมานิดเดียว เงาอ่า ตัวนี้เป็น Single Origin นะครับ จะเทียบเทียบอะไรเริ่มต้นที่ Single Origin ก่อน อย่าเพิ่งใช้ blend นะครับ เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะไหลตกจาก density เมล็ดของประเทศไหนในช็อตนั้น อ่า เวลาทำเครื่องนะครับ ก็ต้องกดหนึ่งทีเพื่อจะทำความสะอาด เมื่อกี้เห็นไหมครับ มันสกปรก เมื่อกี้ครูกดมาเสร็จ มันจะล้างหัวกรุ๊ปด้านล่าง อ่า เสมอนะครับ ทางกฎของ เอส ซี เอ คือสกัดหนึ่งที กดหนึ่งที แต่เอาความเป็นจริงดูครับ ถ้ามันสกปรกก็กดออกมาจนกว่ามันสะอาด สะอาดเสร็จอาจจะเช็ดหน่อยไม่ว่ากันนะครับ อ่า มาดอกแรกขอเครื่องชั่งให้ครูหน่อยเลย โอเค อ่า ไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาชิมนะครับ ยี่สิบ กรัมออกนะครับ สี่สิบมิลลิลิตร จากข้างล่างนะฮะ แล้วแบ่งกินซ้ายขวา เวลาเขาเสิร์ฟสมัยก่อนก็คือเขาจะเอาเนี่ยหนึ่งช็อตเนี่ยให้ลูกค้าหนึ่งคนในอีกคนเท่ากับหนึ่งทีเนี่ย double shot ก็เสิร์ฟได้สองแก้วเลยนะครับ เร็วดีสมัยก่อน สมัยนี้ก็เชื่อว่าก็ยังมีคนทำอยู่แหละ ไม่ผิดครับ เอาที่รสชาติ วันนี้เราจะมาเทียบกันเลย โอ้ เวลาดีนะฮะ อ้าว สวย คุณไม่ต้องกดอะไรเลย สี่สิบ สี่สิบจุดสามสี่ เป๊ะเวอร์ เครื่องโคตรนิ่ง อ่า เราก็ทำอย่างเงี้ย ให้ลูกค้าเสิร์ฟได้สองแก้วเลย เท่ากับเหมือนสมัยก่อนเนาะ สตาร์บัคเนาะ เขาก็เสิร์ฟอย่างนี้ เท่ากับได้สองเด้งอะ <laughs> แต่สมัยนี้ไม่ใช่ละ ยี่สิบ กรัมครูให้ลูกค้าไปเลยนะครับ เท่ากับไอเนี่ยสองแก้วเนี่ย สี่สิบมิลลิลิตร ให้ลูกค้าไปเลยเป็นแก้วเดียวเลย อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกัน จำรสชาติไว้นะ บางๆใสๆ สดชื่นผลไม้มันเป็นสไตล์กลางอ่อนตัวแดกซาตัวเนี้ยอร่อยครับอร่อยอร่อย ลูกศิษย์น่าจะชอบนะรสชาติเนี่ยนี่คือแดกซะ ในรสชาติแบบอุดมคติที่แบบกำลังดีนะของแดกซะรสชาติจะเป็นอย่างนี้เป็นแบบออก citrus floral อ่ามันออกแบบส้มๆหน่อย โอเค ดอกที่สอง ดอกที่สองครับเราจะเอายี่สิบออกมาแค่ยี่สิบแล้วเรามาชิมกันก็ตัดช็อตสั้นให้ลูกค้าไปเลยเขาเรียกว่า Ristretto แต่ถ้าออกมาเป็นหนึ่งต่อสองเรียกว่า Espresso แล้วส่วนถ้าออกไปถึงหกสิบเขาเรียกว่าหนึ่งต่อสามเรียกว่า lungo ภาษาอังกฤษเรียกว่า long นะครับลองดูที่เวลาด้วยสี่สิบมิลลิลิตรเมื่อกี้นี้มันจบที่ประมาณสามสิบสี่ได้ครับผม ใช้ bucket เดิมเลยนะครับ สองวิเองโคตรเร็ว อ่าเป๊ะเวอร์ไม่ต้องตักออกเลย ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยอ๋อสั่งซื้อได้ที่ Oka Cafe อ่ามาเรียบร้อยครับ คราวนี้นะครับเราจะเอาออกมานะครับแก้วเดิมนะครับเก็บไว้นะ ครูจะทำอย่างนี้นะครับปุ๊บเสร็จแล้วก็เดี๋ยวทิ้งหางไว้เหมือนเดิมนะครับเอาหัวช็อตให้ยี่สิบกับหางช็อตให้นะครับ <laughs> ไม่เหมือนกันนะครับ งงไหมในการทำแบบนี้ไม่งงนะ มันไม่เหมือนกันนะครับแยกมาสองข้างพร้อมๆกันจนจบสี่สิบกับอีกแบบหนึ่งยี่สิบแล้วเอาออกแล้วเอายี่สิบกินทีหลังอ่ะมันจะไม่เหมือนกันนะอ่ะลองดูนะ เพราะเราครูจะต้องดูเวลาด้วยว่าจบสี่สิบละเวลาเดียวกันหรือเปล่า flare หรือเปล่า มาแล้ว ว่าจะทำหลายทีแล้ว อ๋อ นี่คือหัวช็อต Ristretto ครับผม ดูตอนจบนะ โอเคโอเคเวลาใกล้เคียงกันก็คือไอ้นี่จบสามสองเมื่อกี้จบสามสี่ถ้าเปรียบเทียบแล้วไอ้นี่สดชื่นกว่าไอ้นั่นจะหวานกว่านิดเดียวสองวิอ่าพอ test ได้อยู่แล้วอ่ะ จำรสชาตินี้ได้ไหม พอได้นะ หวานหวานแต่แต่สดชื่นนี่คือ Ristretto แบบลงมาตรงๆยี่สิบแรกเลยมาชิมกัน Ristretto แบบนี้นะครับก็คือหัวช็อตเลยยี่สิบออกยี่สิบเลย คนละเรื่อง มี body มี sweetness มากกว่าเปรี้ยวน้อยกว่าอ่านี่คือหางช็อตครับอีก ยี่สิบมิลลิลิตร อีนี่จืดใสกว่าอยู่แล้วแหละไหนขอดูช็อตเมื่อกี้หน่อย Ristretto สีมันจะเข้มกว่า สีจะเข้มกว่าสีนี่ชัดเจนว่าจะจืดจางกว่านะครับเดี๋ยวลองชิมกัน
ผม กินจนทางเลย
อ่าแต่กินได้เพราะว่า มันเป็นเขาเรียกว่าหางของกาแฟ พอมาเอามารวมกันมันก็กลายเป็นเอสเปรสโซ่ มีทั้งความ ช่วง ยี่สิบ หลังอ่ะจะเป็น character ของกาแฟ ไม่มีก็ไม่ได้ ช่วงแรกจะมีแต่หวานกับเปรี้ยวสังเกตแล้วก็มี body ใช่ไหม ช่วงน้ำแรกเห็นไหมขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปไม่ได้เลย แต่กับอีแบบหนึ่งที่เป็นโอสคูลสมัยก่อน โอโอสคูลสมัยก่อน มันจะเป็นแบบ feel แบบบางๆ เปรี้ยวๆ เน้นแบบแยกขายเอาให้แบบได้ได้กำไรอ่ะ เข้าใจป่ะหนึ่งยี่สิบกรัมออกไปให้ได้สองคนเลย แต่คุณภาพจริงๆอ่ะมันต้องยี่สิบแล้วลงมาอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้น Ristretto ยี่สิบ ตัดให้ลูกค้าไปเนี่ยเขาบอกว่าเออขอกาแฟแบบน้อยๆหน่อย ลูกค้าไม่จำเป็นต้องรู้หรอกว่าเราทำไง แต่ขอให้มันได้คุณภาพแบบนี้ดีกว่า ยี่สิบ กรัมให้เท่ากัน เพราะว่าถ้าคุณจะไปเปลี่ยนเป็น basket ให้มันกลายเป็นสมัยก่อน ก็คือคุณต้องเปลี่ยนเป็น basket ที่มันใส่ เจ็ดถึงเก้า กรัมได้อะซึ่งคุณก็ต้องหาเบอร์บดให้มันเวฟไปอีกดอกหนึ่งซึ่งมันยาก วันหนึ่ง basket มันก็เปลี่ยนเบอร์บดได้หลากหลายแล้ว เพราะฉะนั้นใช้ basket เดียวไปเลย สมัยนี้ modern style แต่ตัดช็อตถ้าลูกค้าบอกอยากกินน้อยหน่อย ตัดให้มันน้อยหน่อยแค่นั้นเองครับคาเฟอีนน้อยกว่าอยู่แล้วเพราะมันแค่หัวช็อตถ้าจบ สี่สิบ คาเฟอีนก็เยอะกว่าอยู่แล้วนะครับ สุดท้ายแล้วก็คือทำแบบนั้นสมัยก่อนก็ไม่ผิดหรอก ถ้าคุณได้ taste แล้วแล้วคุณรู้สึกว่ามันเข้ากับน้ำกับนมคุณอะแต่ถ้าเนี่ยกินช็อตธรรมดาเลยยังรู้เลยว่าหวานคนละเรื่องเลย จับได้นะ เออโอเคอ้าวแค่นี้แหละจบสำหรับวันนี้ ใครที่จะมาเรียนนะครับ ก็สามารถมาลงได้เลยเข้ามา inbox ได้ที่ Line at Oka Oka ครับ ขอบคุณมากเลยครับ แค่นี้แหละ แค่นี้ก็ตื่นรู้แล้ว